ในวงการอสังหาริมทรัพย์ไม่มีใครไม่รู้จักผมนะครับ อาจารย์เชี่ยวชอบช่วย CEO ของชีวากรุ๊ปครับ ผมผ่านงานมาเป็นหลายหมื่นล้านแล้วครับ แล้วท่านคิดว่าท่านจะอยากพัฒนาอสังหาจริง ๆ นะครับ ผมก็ยินดีที่จะเปิดเผยความจริงให้ท่านนะครับ ก็ติดต่อมาเลยครับ ทำไมเขาถึงบอกว่า อาจารย์เชี่ยวชอบช่วยเนี่ย ไม่เคยทำอสังหาขาดทุนเลย เคล็ดลับตัวนี้ มาเรียนรู้กับผมครับ ไม่ว่าจะเป็น มือใหม่ มือเก่าหรือมือเก๋านะครับ ติดต่อมาครับ ถ้าท่านจริง ที่นี่ของจริงครับ ผมอยากเรียนเชิญท่านที่สนใจใฝ่รู้ครับ ที่จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่หลากหลาย รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ที่ผมเรียกว่า wealth and wellness ก็คือ ความมั่นคงมั่งคั่ง และสุขภาพดีครับ ผมเปิดบ้านครับ เปิดบ้านที่ชีวาแซงจูรี่ต้อนรับทุกท่านครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ สามารถที่จะติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ผมวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ สำรองที่นั่งครับ ผมรับเพียง 20 ท่านนะครับ ผมจะพาท่านชม เบื้องหลังเบื้องลึกนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ โปรแกรมนะฮะ Wealth and Wellness นะครับของชีวาคอร์ปอเรทครับ เรียนเชิญครับ